ส่วนให้เต็มร้อยเนี่ยคือเขาก็ให้ทั้งหมดเลย มีค่าอะไรบ้าง ก็จะมีค่าเทอม ค่าเทอมเนี่ยแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ค่าหอพัก แล้วก็ค่าหนังสือ แล้วอีกค่าหนึ่งที่ทุกคนว้าวมากก็คือเงินเดือนค่ะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็อยู่กับมี่นะคะ ที่ช่อง Wang Xinmi จ้า วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์วิธีการขอทุนนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นใดนะคะ เราก็ขอปรับบุคลิกเรานิดนึงนะคะ จากการที่เราเนี่ยโวยวายกระตู้หูนะคะ เราก็จะปรับให้ตัวเองนะคะ ดูเป็นสาวที่เรียบร้อยพูดน้อยนะคะ น่ารักไหม วันนี้เนี่ยเราจะมาแชร์วิธีการขอทุนนะคะ ดิฉันก็จะพูดแบบนี้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะทุกคน <laughs> โอ๊ยทำไม่ได้ วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแชร์การขอทุนไปเรียนที่ประเทศจีนค่ะทุกคน คือจะบอกว่ามันเป็นคำถามที่แบบว่าโอ๊ยทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆที่สุดแหละว่าพี่มี่ค่ะหนูอยากขอทุนไปเรียนที่จีนเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ แต่ว่ามี่จะต้องบอกก่อนว่าการขอทุนเนี่ยก็คือเหมือนการที่เราเนี่ยยื่นเอกสารขอขอขอไปเรียนนะคะ ขอไปเรียนที่ประเทศจีน แล้วเขาเนี่ยก็จะให้เงินกับเรามา ก็คือเราไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ คือมันก็ตามชื่อเลยนะคะ คือการขอทุนเนี่ยก็คือการไปเรียนฟรีค่ะทุกคน มี่ก็จะมาพูดถึงทุนหลักๆนะคะ มีทั้งหมดสี่ทุนค่ะทุกคน สี่ทุนนี้นะคะ ก็จะเป็นทุนที่นักศึกษาไทยเนี่ยใช้ขอไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะ ทุกคน คือมันจะเป็นทุนที่บางคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คือเขาดังมากเลยนะคะสำหรับสี่ทุนนี้ อ่ะมาที่ทุนแรกนะคะ ทุกคน ทุนแรกเนี่ยไม่รู้จักก็คงไม่ได้นะคะ คือทุนของรัฐบาลจีนค่ะ ทุนรัฐบาลจีนนะคะ เราจะเรียกว่าทุน ซี เอส ซี แล้วกัน ทุน ซี เอส ซี เนี่ยเขามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ลิงก์นี้ค่ะทุกคน อ่ามีแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ เข้าไปทำไม เราจะต้องเข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ เพื่อไปดูมหาลัยค่ะทุกคน ไปดูนะคะว่ามหาลัยไหนบ้างที่เขามีทุนนี้ให้กับนักศึกษาไทยนะคะ แล้วคือเราเนี่ยเลือกมหาลัยเลย เลือกเลยว่าเราอยากไปที่ไหนนะคะ แล้วก็พอเราได้มหาลัยแล้วเนี่ยเราก็ดูนะคะว่าคณะ เฮ้ยมันมีคณะอะไรบ้างนะคะ ที่เปิด เพราะว่ามันไม่ได้เปิดทุกคณะนะคะ คือเขาจะดูว่าเอ้ยคณะไหนที่นักศึกษาต่างชาติสามารถเรียนได้นะคะ เขาก็จะเปิดคณะนั้นนะคะ คือเราก็ไปเลือกก่อน ก็คือตามลิงก์ที่มี่ให้ไปเลยนะคะ คือเราก็ไปเลือกว่าเอ้ยฉันอยากได้มหาลัยนี้ ฉันจะไปแอลผู้ที่นี่ ฉันจะเรียนคณะนี้นะคะ ก็ดูว่าคณะไหนที่เราชอบที่สุด อ่ะพอเราเลือกมหาลัยได้แล้วนะคะ ทีนี้เราต้องมาดูเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขของการขอทุน คือไม่ได้หมายความว่าเราทุกคนจะขอทุนได้เข้าใจปะ อ่ะมาเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยคือการสอบ เอช เอส เค เอช เอส เค การสอบ เอช เอส เค ค่ะทุกคน คือเราเนี่ยจะต้องมีพื้นฐาน เราเนี่ยจะต้องไปสอบ H ทุยเราเนี่ยจะต้องไปสอบ เอช เอส เค ก่อนนะคะ คือเราต้องมีคะแนนอยู่ในมือ แล้วเราก็เอาคะแนนเนี่ย ไปขอทุน ถ้าเกิดว่าเราจะขอทุนปอตรีนะคะ ก็จะใช้คะแนน เอช เอส เค นะคะ อยู่ที่ระดับสี่ เออ มีทั้งหมด หก ระดับนะ ก็ใช้อยู่ที่ระดับ สี่ นะคะ ได้ประมาณ สองร้อย สองร้อย อัพอะ สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่า เอ้ยพี่มี่หนูไม่มีอ่ะ หนูไม่มีคะแนน เอช เอส เค เลย ทำยังไงดีนะคะ เราสามารถขอทุนได้นะ สามารถขอได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำเรื่องว่าเรายินยอมที่จะเรียนเพิ่มอีกหนึ่งปีอ่ะสมมุติ สมมุติว่ามี่เนี่ยขอทุน ซี เอส ซี ไปเรียนปอตรีใช่ปะเราก็ ปกติเนี่ยมันต้องเรียนสี่ปี แต่ว่าเราไม่มี เอช เอส เค นะคะ เราก็ต้องไปเรียนห้าปี คือเราจะต้องปรับพื้นฐานก่อนหนึ่งปีนะคะ พอเราปรับพื้นฐานแล้วเนี่ย เราถึงจะเข้าวิชาสาขาวิชาคณะที่เราเลือกได้ คือสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานอย่างเงี้ยก็จะต้อง เรียนเพิ่มอีกหนึ่งปี อ่ะทีนี้เรามาดูประเภทของทุนบ้าง ทุนเนี่ยมันก็จะมีให้เต็มร้อยกับให้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ คือให้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องออกค่าบางอย่างเอง ส่วนให้เต็มร้อยเนี่ยคือเขาก็ให้ทั้งหมดเลย มีค่าอะไรบ้าง ก็จะมีค่าเทอม ค่าเทอมเนี่ยแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ค่าหอพัก แล้วก็ค่าหนังสือ แล้วอีกค่าหนึ่งที่ทุกคนว้าวมากก็คือเงินเดือนค่ะทุกคน คือเขาให้เงินเดือนด้วยนะคะสำหรับการไปเรียนที่นู่น คือเราแทบจะไม่ต้องออกอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีคนถามมีอีกว่าเราค่าเครื่องบินตอนขาไป ออกเองจ้ะแม่ ค่าเครื่องบินตอนขาไปเราออกเองนะคะ แล้วก็ค่าตรวจสุขภาพ ค่าประกันอะไรอย่างเงี้ยเราออกเอง แต่พอเราเริ่มเรียนแล้วนะคะ มหาลัยก็จะเริ่มออกให้เราแล้วนะคะเอออ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีสาวมาถามมีอีกว่าแล้วเราสมัครทางไหนนะคะ ดิฉันก็เหน็บลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยสามารถไปดูได้เลยนะคะ ว่าลิงก์เนี้ยเขามีวิธีการสมัครอะไรบ้างนะคะ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไง ต้องมีอายุเท่าไหร่นะคะ สามารถไปดูได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะสำหรับคนที่อยากสมัครทุน ซี เอส ซี นะคะทุกคน เงินเดือนเนี่ยมี่ก็รู้สึกว่าเขาก็ให้ค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะเหมือนกันน่าจะเดือนละเป็นหมื่นบาท แต่ว่ามี่ไม่ชัวร์ว่าแต่ละระดับเนี่ยสมมติเราขอทุนปอตรีเขาให้เท่าไหร่ เราขอทุนไปเรียนหนึ่งปีเขาให้เท่าไหร่ ทุนที่สองเนี่ยก็คือทุนของเทศบาลจีนค่ะทุกคน หรือว่าทุนท้องถิ่นจีนนะคะ คือทุนเนี่ยมี่จะไม่พูดเยอะ เขามีเงื่อนไขอะไรต่างๆนะคะ เอกสารนู่นนี่นั่นเนี่ยพอๆกับทุน ซี เอส ซี เลย เพราะว่ามันมาจากหน่วยงานของรัฐเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมี เงื่อนไขหรือว่าเนื้อหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คล้ายๆกับทุน ซี เอส ซี เลย แต่ว่าทุนท้องถิ่นเนี่ย ตอนนั้นนะคะที่มี่เนี่ยจะไปเรียนที่จีนใช่ป่ะ ตอนปีสามนะ ตอนปอตรีอ่ะ มันมีทุนท้องถิ่นมาให้เว้ย แต่ว่ามี่ไม่ได้นะ คือตอนนั้นนะมี่ก็ใช้ระดับสี่นะคะ เอช เอส เค ระดับสี่ขอนะตอนนั้นได้ประมาณสองร้อยสามสิบคะแนนอะก็ไม่ได้นะคะคือแต่ว่าทุนท้องถิ่นอันนั้นอะเขาให้เป็นก้อนเว้ยคือเขาให้มาเลยห้าหมื่นนะคะทีเดียวเขาไม่ได้ให้มาเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยแต่ว่ามี่ก็ไม่รู้นะคะว่าทุนท้องถิ่นเนี่ยเราจะต้องขออะไรยังไงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมหาลัยราชภัฏการที่มี่เรียนอยู่เนี่ยเขามี เอ็ม โอ ยู นะคะกับเมืองกุ้ยหยางใช่ไหมทีนี้คือทุนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็เลยให้ผ่านทางอาจารย์มานะคะเราก็ขอแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้นะคะคือเสียดายมากแต่ว่าที่มี่จะสื่อเนี่ยคือทุนท้องถิ่นเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบเป็นก้อนแล้วก็อาจจะมีแบบทยอยให้เหมือนทุน ซี เอส ซี นะคะทุกคนนะคะเรามาที่ทุนที่สามคือจะบอกว่าทุนที่สามเนี่ยเป็นทุนที่ปังที่สุด ปังมากๆนะคะแล้วมี่ก็ได้ทุนนี้เหมือนกันทุนที่สามนะคะก็คือทุนจากมหาวิทยาลัยจีนโดยตรงค่ะทุกคนหมายความว่าไงก็คือตามชื่อเลยนะคะก็คือมหาลัยจีนเนี่ยเขาให้ทุนกับนักศึกษาโดยตรงเลยก็คือไม่ได้ผ่านหน่วยงานอะไรนะคะแล้วมี่เนี่ยก็ได้ทุนนี้เหมือนกัน อ่ะเราขอทุนกับมหาลัยจีนโดยตรงมีข้อดียังไงก็คือจะบอกว่าคู่แข่งไม่เยอะนะคะคู่แข่งไม่เยอะสมมุติว่าเราอยากจะไปมหาลัยเนี้ยสมมุติว่าชื่อมหาลัย A ฉันอยากจะไปมหาลัย A ฉันก็เข้าไปที่เว็บมหาลัย A ได้เลยนะคะแล้วเราเนี่ยก็ไปหาตรงที่มันเขียนว่า scholarship หรือว่าเจียงเฉวยจินนะคะคือเราเข้าไปในเว็บมหาลัยที่เราอยากได้นะคะเราก็เข้าไปดูว่าเอ้ยไอตรงที่เขาเกี่ยวกับทุนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็กดเข้าไปดูนะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆแล้วก็จะมีเวลาด้วยนะคือเวลาเนี่ยเขาจะบอกด้วยนะว่าเขาจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะคะคือเวลาเปิดรับสมัครเนี่ยทุกทุนเนี่ยพอๆกันตั้งแต่ทุน ซี เอส ซี ทุนท้องถิ่นแล้วก็ทุนมหาลัยโดยตรงนะคะจะอยู่ที่เปิดนะจะเปิดประมาณเดือนตุลาของปีนี้ไปจนถึงเมษาปีหน้านะคะเออก็คือข้ามปีกันเลยทีเดียวนะประมาณนี้แต่ว่าทุนมหาลัยโดยตรงเนี่ยสมมุติว่าเราอยากได้เข้าอะไรวะ อะไรฉันพูดอะไรทุนมหาลัยโดยตรงเนี่ยมันจะง่ายกว่าทุน ซี เอส ซี ตรงที่เราไม่มีคู่แข่งเยอะใช่ไหมคะสมมุติเราอยากเข้ามอนี้เวลาเราเข้าไปดูแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถ contact กับมหาลัยได้โดยตรงเลยนะคือเราค้นหาไอ้ตรงที่มันเขียนว่า scholarship หรือว่าเจียงเฉวยจินใช่ไหมคะพอเรากดเข้าไปดูอย่างเงี้ยเขามีเงื่อนไขต่างๆแล้วเราก็หา contact เออเราหา contact นะว่าเอ้ยเราจะติดต่อกับมหาลัยยังไงส่งเมลได้ไหมหรือว่ามี WeChat อาจารย์ไหมอะไรอย่างนี้นะคะคือให้เราเนี่ยเข้าไปดูเว็บมหาลัยนั้นได้เลยคือเรารู้สึกว่ามันปังอะแล้วคือของมี่อะมี่ก็ขอทุนไปเรียนปอโทที่เดิมนะคะคือมี่เนี่ยเคยไปที่กุ้ยโจวไฉจิงต้าเฉวยนะคะ พอจบปตรีและปโทอย่างเงี้ยมี่อยากได้ทุนนะคะมี่ก็ขอทุนกับกุ้ยโจวไฉจิงต้าเฉวยเลยนะคะแต่ว่ามี่เนี่ยไม่ได้เข้าไปที่เว็บไซต์มหาลัยแต่ว่ามี่เนี่ยมี contact คือมี่มี contact อาจารย์นะคะเพราะว่าเราเคยไปเรียนไงเราก็มี contact อาจารย์มีแบบว่า WeChat อาจารย์ที่เราสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแจ้งมี่นะคะว่าเนี่ยตอนนี้มหาลัยเปิดแล้วแล้วเขาก็เอา WeChat ของอาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับ การให้ทุนนักศึกษาค่ะเกี่ยวกับนักศึกษาต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเอา WeChat ของอาจารย์ในแผนกนั้นมาให้มี่คือมี่ก็คุยกับอาจารย์โดยตรงอาจารย์เขาก็จะแจ้งว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะเราต้องสอบมีคะแนนสอบเท่าไหร่จะต้องมีพาสปอร์ตยังไม่หมดอายุนะจะต้องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแจ้งเรานะคะแต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยไม่ได้มี contact อาจารย์โดยตรงเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาลัยมหาลัยที่เราอยากได้อะเข้าไปนะคะแล้วก็เข้าไปหาไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นทุนนั่นแหละลองหาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับทุนนี้อ้อแล้วจะบอกว่าทุนมหาลัยเขาก็ให้เต็มจำนวนนะแม่คือทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือทุกวันเนี้ยมี่ก็ได้ค่าค่าเทอมนะมี่ได้ค่าเทอมฟรีนะคะแล้วก็ได้หอพักได้หอพัก ได้ค่าหอพักฟรีแล้วก็ได้ค่าหนังสือนะคะแล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือได้เงินเดือนค่ะทุกคนคือได้เงินเดือนเนี่ยฉันจะบอกเลยนะคะว่านักศึกษาป.โทนะคะได้ สามพัน หยวน สามพัน หยวนคือเยอะมากนะคะคือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอออันนี้คือเงินเดือนในแต่ละเดือนนะเราได้ทั้งหมดสิบเอ็ดเดือนนะคะทุกคนก็คือเนี่ยได้เดือนละ หมื่นห้าพัน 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 นะคะไม่ต้องทำงานอะไรเลยอะแต่ว่าก็จะมีน้องๆที่ถามว่าเอ้ยเราไม่อยู่ไทยไม่ได้เงินเดือนไหมมี่จะบอกว่าไม่ได้เงินแต่ว่ามันจะเป็นตกเบิกค่ะทุกคนคือเขาเนี่ยจะเก็บไว้ที่เขาก่อนเอออาจารย์ก็จะเก็บไว้ที่ทางการคลังอะไรเงี้ยของมหาลัยก่อนนะคะพอตัวเราเนี่ยกลับไปถึงจีนปุ๊บอ่ะเราก็ถึงจะได้ตกเบิกมา คือตอนนี้เขาไม่ให้เราอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศคือต้องรอให้ตัวเราเนี่ยกลับไปที่จีนก่อนคือไม่รู้สึกว่าทุนมหาลัยเนี่ยมันเข้าไม่ได้ยากมากคู่แข่งก็ไม่เยอะแล้วเงินที่เขาให้ก็เป็นเงินที่เต็มจำนวนเลยนะคะคือเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันโอเคแต่ว่าถ้าเป็นแบบทุนป.ตรีหรือว่าทุนหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ สามพัน หยวนนะทุนป.ตรีก็อาจจะลดลงมาเหลือ สองพัน หรือว่า หนึ่งพัน หยวนนะคะคือมันก็แล้วแต่ระดับที่เราเรียนนะคะทุกคนมาถึงทุนสุดท้ายนะคะทุนสุดท้ายเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะก็คือทุนของสถาบันขงจื่อค่ะทุกคน ถูกต้องนะคะคือทุนของสถาบันขงจื่อก็คือสถาบันเนี่ยเขาให้ทุนกับเด็กต่างชาตินะคะทุนของสถาบันขงจื่อนะคะเขาก็จะให้ตั้งแต่ป.โท ป.ตรีนะคะแล้วก็ไปเรียนระยะสั้นหนึ่งปีหนึ่งเทอมแล้วก็หนึ่งเดือนจ้ะแม่คือมีทั้งหมดห้าอย่างอะคือเราดูเลยว่าเราอยากขอไปเรียนแบบไหนหนึ่งเดือนหนึ่งเทอมหนึ่งปีป.ตรีหรือว่าป.โทนะเรามี่จะบอกว่าทุนของสถาบันขงจื่อเนี่ยก็เป็นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะคือเราก็จะได้ค่าเทอมใช่ไหมเราก็จะได้ค่าหอพักแล้วเราก็จะได้ค่าหนังสือนะคะแล้วที่สำคัญเราก็จะได้ค่ากินทุกเดือนด้วยอ่ะสมมุติว่าเราขอทุนไปเรียนป.โทใช่ไหมคะเราเนี่ยก็จะได้ค่ากินนะคะอยู่ที่ สามพัน หยวนก็คือได้เท่ามี่เลยอ่ะก็คือได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะต่อเดือนแต่ถ้าเกิดว่าเราขอเป็นทุนป.ตรีใช่ป่ะเรียนสี่ปีนะคะหรือว่าทุนระยะสั้นหนึ่งปีหรือว่าทุนหนึ่งเทอมเราก็จะได้เงินค่ากินนะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย หยวนเป็นไทยเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เยอะมากนะคะสำหรับการที่เราได้ทุกเดือนอะเยอะมากนะคะ แล้วการขอทุนนะคะ จะต้องมีคนถามแน่นอนว่าการขอทุนของสถาบันขงจื่อเนี่ยต้องใช้ เอช เอส เค ไหม บอกเลยว่าต้องแล้วก็เยอะด้วย คือทุนของสถาบันขงจื่อเขาค่อนข้างคัดเด็กนะคะ คือเขาจะค่อนข้างคัดเด็กที่เก่ง เดี๋ยวก็จะมีสาวนะคะมาถามมีอีกว่าเอ้ย แล้วถ้าอยากไปเรียนปอตรีต้องใช้ระดับ เอช เอส เค เท่าไหร่คะ วันนี้ดิฉันก็ไปหามาให้แล้วค่ะ คือถ้าเกิดว่าอยากได้ ทุนของปอตรีนะคะ ของทุนสถาบันขงจื่อนะ เราจะต้องได้ เอช เอส เค นะคะ อยู่ที่ระดับ สี่ หรือระดับ ห้า ระดับ สี่ เนี่ยควรจะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คะแนน up ถ้าระดับ ห้า นะคะ ก็ควรจะได้ สองร้อย up นะคะสำหรับปอตรีนะ แล้วก็ต้องสอบ เอช เอส เค เค ด้วยนะคะ ทุกคนระดับกลาง สี่สิบ คะแนนขึ้นไป โหดอยู่นะ มาที่ทุนปอโทค่ะ ทุนปอโทโหดกว่า ทุนปอโทนะคะ ก็จะต้องมีคะแนน เอช เอส เค นะคะ อยู่ที่ระดับ ห้า สองร้อยห้าสิบ คะแนน up หรือว่าระดับ หก นะคะ ก็คือระดับสุดท้ายเนี่ย สองร้อย คะแนน up ค่ะทุกคน แล้วก็ต้องสอบ เอช เอส เค นะคะ ระดับกลางอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนขึ้นไป ก็คือแอบโหดนะคะ แอบโหดอยู่ แล้วคือปอตรีกับปอโทเนี่ยเราไม่สามารถเลือกสาขาได้นะคะ คือเราเนี่ยจะต้องเรียนการสอน เราต้องเรียนการสอนอย่างเดียวนะคะ การสอนภาษาจีนระหว่างประเทศ แต่ว่าถ้าเป็นทุนหนึ่งปีกับทุนหนึ่งเทอมเนี่ยเราสามารถเลือกสาขาได้นะคะทุกคน แต่ว่าความหินยังไม่หมดจ้ะ สมมุติว่าเราได้ทุนของสถาบันขงจื่อแล้วนะคะ เราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย เรายังต้องรักษาเกรดด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องสอบ เอช เอส เค ทุกปีนะคะสำหรับทุนสถาบันขงจื่อ ก็คือค่อนข้างหินนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้เงินเยอะ คือใครที่อยากจะไปนะคะ ก็สามารถขอได้นะคะ นี่มีจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ใครที่อยากได้ทุนของสถาบันขงจื่อนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ทุกคนอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะบอกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อยากได้ทุนนะคะ อยากใช้เงินตัวเอง ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราสามารถสมัครไปเรียนที่จีนได้ใช้ทุนตัวเองได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีน้องๆเนี่ยถามมีว่าใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ค่าเทอมนะคะดิฉันก็เฉลี่ยมาให้นะคะ อยู่เทอมละไม่เกิน สามหมื่น บาท สองเทอมก็เท่าไหร่ประมาณ หกหมื่น นะคะ แล้วก็ค่ากินแต่ละเดือนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือมีให้แต่ละปีเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ละปีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมค่ากินรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือ สี่ ปีอ่ะเราก็คูณเอานะคะ ว่าเราต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เราจะไปสมัครเรียนที่จีนยังไงนะคะ ก็แนะนำให้ติดต่อเอเจนซี่ก็ได้ คือเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะเป็นบริษัทที่ติดต่อกับมหาลัยให้นะคะ คือเราเนี่ยจะต้องจ่ายเงินกับเอเจนซี่นะ แต่ว่าเอเจนซี่ก็จะทำอะไรแทนเรานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้การติดต่อกับมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะง่ายกว่านะคะ อืม วันนี้ก็ความรู้จุกๆอะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ คือดิฉันก็อธิบายแบบละเอียดยิบยิบเลยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งของช่องเราด้วยนะคะทุกคน เวลามีคลิปอื่นเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากติดตาม ไอ จี and TikTok ของมิมี่ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะต้องไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะสาว จุ๊บ